เมื่อเดือนที่แล้วเรดาริโอผู้จัดการกองทุนชื่อดังมองว่าหาก Fed ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรื่อยๆแบบนี้จะกระทบทำให้ตลาดหุ้นร่วงหนัก ผมสังเกตมาพักหนึ่งแล้วว่าหาก Fed ประกาศอัด QE ตลาดหุ้นจะขึ้น หากประกาศว่าจะขึ้นดอกเบี้ย ตลาดหุ้นเนี่ยจะตกหนัก ขนาดไวรัสโควิดทำให้ต้องปิดประเทศเนี่ย พอ Fed ประกาศอัด QE ตลาดหุ้นขึ้นสวนเลย ถ้าวันที่ Fed ประกาศอัด QE แล้วผมซื้อหุ้นวันนั้น ผมจะได้ในราคาที่ดี คือราคาเกือบจะต่ำสุดเลย ครั้งนี้ Fed ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย ผมมองว่าเงินจากทั่วโลกจะไหลเข้าไปที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งทั่วโลกค่าเงินจะต้องอ่อนลง ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วตอนนี้ สหรัฐอเมริกาจะให้ดอกเบี้ยในระดับสูงแบบนั้นได้ยังไง ผมมองว่ามีอยู่ทั้งหมด 2 วิธีนะที่ผมมองได้ตอนนี้ คือ 1. ประกาศพิมพ์แบงค์แล้วก็เอาแบงค์นั้นน่ะมาจ่ายดอกเบี้ย กับ 2 ก็คือเอาเงินพวกนี้ไปซื้อหุ้นของแต่ละประเทศที่ดีๆคืน เพราะว่าตอนนี้หุ้นตกหมดถูกไหม แล้วหุ้นเหล่านั้นเนี่ยก็จะจ่ายปันผลในระดับที่ดี แล้ว Fed เนี่ยก็จะเอาเงินที่ได้จากปันผลพวกนี้มาจ่ายปันผลให้พวกคุณส่วนหนึ่ง แล้วก็อาจจะได้ราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก มันก็จะได้ทั้งหมด 2 ทางด้วย เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว พม่านำโดยบินออนไลน์ประกาศไม่จ่ายหนี้ต่างประเทศ บริษัทใหญ่ๆ เช่นพวกบริษัทโทรคมนาคมระงับการจ่ายหนี้ต่างประเทศทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ทำให้ค่าเงินจ๊าดอ่อนค่าลงอย่างมากตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา และกระทบกับธุรกิจไทยที่ไปลงทุนและไปเปิดบริษัทในพม่าด้วย พม่าประกาศจะนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียแทน แต่ผมมองว่าผลสุดท้ายค่าเงินจ๊าดของพม่าในที่สุดก็จะอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว พม่าประกาศว่าให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศพม่าได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า ซึ่งก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ดึงเงินจากต่างประเทศเข้ามา แต่ผมคิดว่ายังไงยังไงก็คงที่จะช่วยอะไรมากไม่ได้ ตอนนี้ในประเทศพม่ามีการต่อแถวกันเพื่อซื้อน้ำมัน ก็แสดงว่าพม่าเริ่มมีการขาดแคลนแล้ว ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จริงๆ มันมาจากการเก็บสะสมทุกวันวันละนิด ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยหรือความสามารถ แต่คุณจะต้องทำให้ถูกทางด้วย ไม่ใช่ว่าอยากจะตีแบดเก่ง แต่คุณเดินสายทำบุญ 9 วัด 10 วัดเป็นประจำทุกวัน มันเป็นความพยายามที่ไม่ถูกทาง เคยดูหนังจีนครับ เรื่องมังกรหยก ก๊วยเจ๋งเป็นตัวละครที่มีพลังภายในสูงมากที่สุดคนหนึ่งในเรื่อง ตามเนื้อเรื่องก็คือก๊วยเจ๋งยังคงฝึกท่านั่งม้าจนแก่ก็ยังคงฝึกทุกวันในตอนเช้า เขาทำตามที่อาจารย์เขาสอนทุกวันก็แค่นั้นเอง นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นคนที่มีพลังภายในสูงที่สุด คุณอาจจะแย้งว่าจะเอาอะไรกับแค่เรื่องแต่ง งั้นลองมองดูคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกดูก็ได้ เช่นไทเกอร์วูด ไทเกอร์วูดตีกอล์ฟตั้งแต่อายุ 3 ขวบ จนตอนนี้เขาก็ยังตีกอล์ฟอยู่ เขาตีกอล์ฟมาทั้งหมด 30 กว่าปีแล้ว แต่เราคนส่วนใหญ่มักจะฮึกเหิมขึ้นมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง เช่น 1 ปี แล้วออกกำลังกายอย่างหนักเลย หนักเกิน หลังจากนั้นไฟในตัวก็เริ่มมอดลงเพราะมันเหนื่อยมาก แล้วก็เลิก พอผ่านไปอีกสัก 5 ปีก็ฮึกเหิมขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าแบบนี้มันไม่มีทางที่จะเก่งหรือประสบความสำเร็จทางด้านใดด้านหนึ่งได้ ถึงคุณจะเบื่อมันบ้าง ถึงคุณจะเหนื่อย คุณก็ควรจะทำมันทีละนิด อย่าทำเยอะเกินไปจนไฟในตัวคุณมอดหมด ผมมองว่าสุขภาพดีนั้นสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลย และมีผลต่อความสำเร็จอย่างมาก มากกว่า IQ และสุขภาพดีนั้นมีผลกระทบอย่างมากต่อ EQ ด้วย เมื่อเดือนที่แล้วผมไม่สบาย ดันไปกินอาหารผิดประเภทท้องเสียอย่างหนัก จากที่เคยเล่นเกมแล้วมันสนุก จากที่เคยทำ YouTube ทำคลิปแล้วมันสนุก ความกระตือรือร้นเหล่านั้นหายไป ความใฝ่รู้ ความช่างสังเกตต่างๆ ไม่มีเหลือเลย ผมมีความรู้สึกแค่ว่าอยากจะนอนอย่างเดียวตอนนั้น ถึงแม้ผมจะหายท้องเสียมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว แต่ผมก็ยังเพลียแล้วก็อยากจะนอนต่อ ผมลองถามตัวเองดูว่าแรงบันดาลใจที่ผมมีก่อนหน้านี้มาจากไหน และทำไมตอนนี้ผมถึงไม่มีกำลังใจที่จะทำเลย มันแสดงถึงร่างกายที่อ่อนแอก็จะทำให้จิตวิญญาณเราอ่อนแอตามลงไปด้วย คนขยันเขาอาจจะมีสุขภาพที่ดีกว่า มีวิตามิน มีเกลือแร่ที่เพียงพอต่อร่างกาย คนขี้เกียจเขาอาจจะมีสุขภาพที่เสื่อมโทรม และมีการขาดสารอาหารบางชนิดก็ได้นะครับ คนเครียดง่าย เครียดบ่อย เป็นโรคซึมเศร้า นอนไม่หลับ พวกนี้มีผลวิจัยออกมาแล้วนะครับ ว่าเป็นเพราะสารเคมีในร่างกายทำงานผิด ซึ่งสารเคมีเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วก็ผลิตมาจากวิตามินและเกลือแร่ที่เราทานเข้าไป ดังนั้นต่อไปนี้ ถ้าผมอยากจะประสบความสำเร็จ ผมควรที่จะรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ชีวิตไม่มีคำว่าโกงหรอกครับ ผมเล่นเกมมาหลายปี มักจะพบเห็นการโกงเกม เพื่อที่จะทำให้ตัวเรานั้นเนี่ยเก่งเทียบเทียมในระดับเทพเจ้าเลย มีคนเคยบอกผมว่าก็ในเมื่อเราสามารถเก่งแบบนั้นได้ โง่หรือเปล่าที่จะไม่ทำ การเล่นเกมมันก็ง่ายขึ้น ทำไมเราจะต้องไปทนด้วย ผมไม่เถียงครับ ถ้าทำแล้วมันไม่มีปัญหาตามมา เช่น การโกงเกมคุณก็สามารถเก่งในระดับเทพเจ้าได้ และไม่มีปัญหาใดๆตามมา ซึ่งผมเห็นควรด้วยครับที่คุณจะทำ แต่กับชีวิตจริง คุณทำแบบนั้นได้จริงเหรอ ถ้าคุณทำผิดกฎหมายเพื่อให้ได้รับเงินมาง่ายๆ คุณอาจจะรวยกว่าคนปกติทั่วไปหลายเท่า แต่ถ้ามันเกิดปัญหาตามมาล่ะ เงินที่คุณหามาได้จะโดนยึดทรัพย์ทั้งหมดทันที คุ้มหรอครับที่คุณจะเสี่ยง คุณเป็นใครครับ เส้นสายคุณใหญ่แค่ไหนครับในประเทศนี้ คุณนั่นแหละครับที่จะมีแต่โดนคนอื่นเขาเอาเปรียบในชีวิตจริง คุณอาจจะเก่งกว่า คุณอาจจะขยันกว่า แต่คุณไม่ได้รับการโปรโมทไปในตำแหน่งที่ดีกว่า จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรากลับมามองที่ตัวเราและพอใจกับระดับที่เก่งพอสมควร และพยายามอยู่รอดให้ได้ในความเสียเปรียบที่เรามีอยู่ตอนนี้ พยายามเติบโตท่ามกลางความเสียเปรียบที่เราได้รับอยู่ตอนนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมจะพยายามเล่นเกมโดยที่ไม่โกง เพื่อเป็นการฝึกให้ผมสังเกตมองหาช่องทางที่ง่ายที่สุด และปลอดภัยที่สุดและดีที่สุดในขณะนั้น ในขณะที่ผมกำลังเสียเปรียบอยู่นั่นแหละ ไม่มีทางครับที่ผมจะเป็นที่หนึ่งได้ ผมรู้ตัว เพราะว่าคนรอบข้างที่ผมเล่นเกมด้วย เต็มไปด้วยคนโกงหมด ผมพยายามหาปรัชญาชีวิตที่ใช้ชีวิตอย่างสงบและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆปีท่ามกลางความเสียเปรียบเหล่านี้ ผมจะไม่พยายามหาหนทางที่เร็วง่าย และเป็นสุดยอดเป็นอันดับหนึ่ง